ต้องมีการโยกย้ายครั้งใหญ่อีกแล้วนะคะพี่น้อง ใหญ่มาก อุ๊ยตาย ระวังด้วย นะคะ ตอนนี้กำลังจะย้ายกระถางดอกไม้ใหญ่ของป้าที่เคยอยู่มุมนี้นะคะ ปกติแล้วเคยอยู่มุมนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้บ้านสวยแล้ว สีสวยแล้วก็เลย ขอให้ช่างช่วยย้ายนะคะ
ฮะ อันไหนฮะ
ว่าได้เอาไป
มาเลย
ย้ายนะคะกำลังย้ายครั้งใหญ่อีกแล้ว เพราะว่ากระถางมันใหญ่นั่นเองค่ะ ทุกท่าน กระถางใหญ่ค่ะ ต้นไม้ก็สูงด้วยว้ายระวัง ไปได้ไหมคะ ลุ้นมากเลยค่ะทุกท่าน ป้าก็ลุ้นมากเลยค่ะ โอ้
พูดไปที่ได้แล้วครับ
โห อันนี้คืองานใหญ่มากนะคะทุกท่าน การย้ายโยกย้ายครั้งใหญ่นะคะ หักก็มีนะคะทุกท่าน โอ้ย หักไปก็หลายกิ่ง ย้ายต้นไม้ใหญ่ทุกทีป้าก็ต้องเสียสละนะคะ ต้องสละกิ่งไม้ทุกทีเลย อันนี้ก็หักไปหลายยอดเหมือนกัน เสียดายแต่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้อง ย้ายนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนั้นมันบังบ้านมันไม่สวยแล้วนะคะ มันรกนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องย้ายนะคะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงเป็นไฟเขาจะไฟที่เขาอยู่
นะคะสวนกุหลาบของป้า โห ลุ้นมากเลย คนที่ถ่ายคลิปนี่ลุ้นมากเลย ไม่ได้ทำช่วยเขานะคะเนี่ย
หนึ่งไปทางนี้ก็เนาะ
ไม่ได้ทำช่วยเขานะคะ ก็ลุ้นมากเลยว่าจะได้ไหมสามหนุ่ม <laughs> สองหนุ่มกับอีกหนึ่งผู้เฒ่า
ค่อยๆชิดเข้าไปนั่น
<laughs> สองหนุ่มกับอีกหนึ่งผู้เฒ่า คุณลุงไม่เคลียร์ ปรับอันนั้นมันดีๆเนาะ ตรงที่จะวางไหม โห ทุกท่าน
เสียมมาเนี่ย เดี๋ยว
เอาเสียมมาเคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบๆหน่อย
เดี๋ยวออกให้มันก่อน
นั่นไม่ทำตั้งแต่ตอนแรกดิฉันทวงติงอยู่เด้นั่น
เห็นเยอะนี่ครับ
ตอนนี้นะคะ กำลังเคลียร์ตรงที่จะวางจะตั้ง เพราะว่ามันต้องอยู่ในร่มลำไรด้วย ถ้าแดดเต็มที่ก็จะไม่งามนะคะสำหรับไม้ชนิดนี้ค่ะ
เอา
ยังไ
ยับลงไปอีกว่าหรือเอานี้เลย
งคะ
เอานี้เลยบ่
ดิฉันนึกคิดอะไรไม่ออกค่ะ ตอนนี้เอานี่แหละ คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ ตรงนี้ เพราะว่า โอ้ย ต้องทำที่ให้ พอสำหรับที่จะวางได้เนาะไม่งั้นมันก็จะล้ม แหมคุณลุง ต้องทำให้เรียบลง
บ่ได้อยู่บ่ทางคำ บ่ได้บ่
มาเอาลงจังหน่อย
ให้รอให้มันเป็นหลุมบ่
เออ เนาะมันจะได้อยู่ได้ไหมคุณลุงไม่งั้นมันก็ล้มเก้เก้
โอ้กระเจียววัน
เกี่ยว
ค่ะไม่เป็นไรช่างมันอะช่างมันสิต้องได้สละอีกหลายๆอย่างอยู่
เกี่ยวว่า
เออใช่มองนี่ป้าดอกกระเจียวหวานตอนละคือบ่ขุดเอาหัวมันออกแน่ตา
เออ
มันขึ้นมาอย่างดอกหัว
เดี๋ยวปลูกมันใหม่
มันอยู่ใต้กระถางมันจะขึ้นบ่ได้ติบัดนี้ เหมือนหลายๆดอกกระเจียวที่เฮาเฮ็ดปูนทับมันหลายอยู่ทางพุ่น กวนเอาหัวดอกกระเจียวออกในซัง ให้มันมี กวนออกในเป็นหยัง
ออกไปยี่ดอกมัน
ตามมันเถอะมันบ่หลายดอกหมองมันอยู่
ขึ้นทั้งทางแล้วบัด
ลืมไปต้นนี้ป้าดอกกระเจียวหวานต้นนี้มองนี้ แต่จำเป็นต้องเอาอันนี้มาไว้ที่นี่ก่อน
พลิกลงมาใหม่มันเลย
โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย
เอาบัด
โอ้
เออ
คุณลุงจะต้องช่วยเอา เชือกไหมลุง เอาเชือกมาผูกมัด ไว้กับต้นสนก่อนนี่ช่วยเขาก่อน
โจโจเนื่องขึ้นไปทางคนฮะเนื่องไปทางคน
เป็นการย้ายครั้งใหญ่นะกอนี้เป็นกอที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะสำหรับเพชรหึงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาอยู่ตรงนี้เขาจะอยู่ได้ไหม
หมุนให้ตัวนี้มาสิเป็นหยัง
เพราะไม่ชอบแดดเต็มที่อะค่ะ โอ้ต้องสละแปลงของกระเจียวหวานเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวป้าจะเอานี่ออกคุณลุง เอาเชือกมามัดเลยช่วยเขา
เดี๋ยว ตีนมันเทียงก่อน
ป้าจะเอานี่ออก
อยู่บ่ ไปจังซั่นบ่
ดึงดึงหมุนหมุนมันยังไงหมุนมันแล้วเออนี่ละ นี่นะอยู่นี่เออ
คืออันนี้มัน
เดี๋ยวคุณลุงขุดอันนี้ออกเลยเนอะ
เอาน้ำหดหดจังหน่อยค่อย ทำร่อง
อยู่นี่อาจสิดีนำเพราะว่ารากสิได้ลงดินเนาะ
ครับ
อยู่หม้องหันมันเป็นปูนรากลงบ่ได้ หรือเพิ่นลงดินบ่ล่ะชนิดนี้ก็บ่แน่ใจคือกัน
ลงอยู่ดอกมันเป็นห่างไง
ส่วนมากเห็นอยู่แต่น้ำตอน้ำกระถางสินะ
กล้วยไม้ดินเด้ กล้วยไม้ดิน ต้ม
คมบาดเลยบ่
กาบมัน
ขอบคุณหลายๆซะ
ครับครับผมออกไปนะครับ
ค่ะ
เบิดแล้วบ่โจ้
ตอนนี้ก็ คุณลุงไม่ต้องเอาออกจากอันนี้ไม่ต้องเอาออกเอาอันใหม่มา เอาเชือกใหม่มาผูกเขาโยงกับ พยุงกับต้นไอ้สนน่ะนะ เดี๋ยวจะล้ม
ปาดช่วงนี้มันออก